ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูพี่บอยจอยแอนบาวค่ะ และบุคคลสำคัญในวันนี้นะคะ ก็มีกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พ่อขุนรามคำแหงและคอซิมบี้ ณ ระนอง วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอคนแรกเลยคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ
ข้อมูลพื้นฐาน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีพระนามเดิมว่า พระองค์เจ้าดิศวรกุมาร ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก พระชนมายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา พระอิสริยศักดิ์ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ราชวงศ์จักรี พระราชบิดา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชมารดา เจ้าจอมมารดาชุ่ม เมื่อสมัยวัยเยาว์ ท่านทรงได้รับการศึกษาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เมื่อพระชนมายุ สิบสาม พรรษา ทรงเข้าศึกษาในโรงเรียนหลวงของวังหลวง เส้นทางราชการ ท่านเริ่มเข้ารับราชการในกรมมหาดเล็ก เมื่ออายุ สิบหก พรรษา ทรงร่วมรบในสงครามปราบฮ่อที่หัวเมืองภาคอีสาน ได้รับแต่งตั้งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และทรงดำรงตำแหน่งนี้ยาวนานถึง สิบยี่
ในบั้นปลายชีวิต ทรงพระราชนิพนธ์และรวบรวมเอกสารทางประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่อง ได้รับการยกย่องจากองค์ยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ค่ะ ผลงานที่โดดเด่นก็คือ ก่อตั้งกระทรวงมหาดไทยและวางรากฐานการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล รวบรวมและจัดทำประวัติศาสตร์ไทยอย่างเป็นระบบ และได้รับยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วัฒนธรรมและสังคมศาสตร์ค่ะ และพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ข้อมูลพื้นฐานพระราชสมภพประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง สวรรคตประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ พระราชบิดาพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ราชวงศ์พระร่วง พระราชมารดาพระนางเสือ ประวัติชีวิตและการครองราชย์ ในวัยเยาว์เมื่ออายุ สิบเก้า พรรษา ทรงทำศึกชนะขุนสามชนเจ้าเมืองฉอด ได้รับพระนามว่ารามคำแหง ซึ่งหมายถึงผู้ขุนกล้าหาญ และการครองราชย์ การขึ้นครองในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ปกครองด้วยหลักพ่อปกครองลูก ทรงให้เสรีภาพแก่ประชาชนนั่นเอง การทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทรงมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับจีน สร้างเส้นทางการค้าระหว่างสุโขทัยและราชวงศ์หยวนค่ะ ผลงานที่โดดเด่น ประดิษฐ์อักษรไทย ทรงพัฒนาตัวอักษรไทยจากอักษรมอญและขอม ขยายอาณาเขตสุโขทัยโดยการแผ่อำนาจไปยังลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา จรดคาบสมุทรมลายู และส่งเสริมพระพุทธศาสนาโดยการอัญเชิญพระสงฆ์จากลังกา เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาค่ะ และต่อไปทุกคนต้องพบกับใครคะพี่
คอซิมบี้ ณ ระนอง ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อเดิม คอซิมบี้ เกิดประมาณปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ ถึงแก่กรรม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม เชื้อสายจีนฮกเกี้ยน ตำแหน่ง เจ้าเมืองระนองคนแรก
ประวัติชีวิตและการดำรงตำแหน่ง ต้นกำเนิดเนี่ยเดิมทีเป็นพ่อค้าเหมืองแร่จากจีนฮกเกี้ยน อพยพมาตั้งรกรากในภาคใต้ของไทยนะคะ เส้นทางสู่ตำแหน่งเจ้าเมืองก็คือ ด้วยความสามารถด้านการค้าและการบริหารเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองระนองในปีพุทธศักราช สองสามเก้าสาม ความสัมพันธ์กับราชสำนักนะคะ ก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ตระกูลของท่านได้รับพระราชทานนามสกุลณระนอง โดยผลงานที่โดดเด่นของท่านเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งยางพาราไทย เป็นผู้ที่นำเมล็ดยางพารานะคะ มาปลูกในประเทศไทยเป็นคนแรกนั่นเองค่ะ และก็จบกันไปแล้วนะคะ กับรายการครูพี่บอย Joy and บ่าวนะคะ ก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ และถ้าหากว่าวันหน้าพวกเราต้องมาแนะนำคนใดอีกเนี่ย รอรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ